ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันอังคาร และพวกเราก็มีบทอ่านที่ทำให้พวกเราได้เดินเคียงข้างกับพระเยซูเจ้าในช่วงนี้ ก็คือหนังสือของอิสยาห์ ที่พูดถึงว่า พระบิดาเจ้าทรง แต่งตั้งเราให้เป็นแสงสว่างส่องนานาชาติ เพื่อความรอดพ้นที่เราจะนำมาให้ จะได้แผ่ไปจนสุดปลายแผ่นดิน พี่น้อง แสงสว่างที่พวกเราได้รับนั้นมีความเป็นมาอย่างเช่นดวงอาทิตย์เนี่ยก็เป็นดาวฤกษ์ มีแสงสว่างในตัว ส่วนพระจันทร์นั้นไม่มีแสงสว่างในตัวแต่รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ทำให้พวกเรามองเห็นพระจันทร์สวยงามจริงไหมครับ ฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นคริสตชนเนี่ยขอให้เราเข้าใจว่า ตราบใดที่เราไม่รับแสงจากพระผู้เป็นเจ้าเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นแสงสว่างส่องทางคนอื่น ตราบใดที่สายไฟของเราไม่เสียบเข้าปลั๊ก ไฟของเราก็ไม่สว่างฉันใด ชีวิตของเราถ้าไม่ติดกับพระพรของพระผู้เป็นเจ้าพระหฤทัยสถานของพระองค์ เราก็จะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์หรือส่องสว่างให้คนอื่นไม่ได้ นี่ต่างหากพี่น้องที่พวกเราจะต้องระมัดระวัง ในเมื่อพระผู้เป็นเจ้าตั้งให้เราเป็นแสงสว่างถ้าเราอยู่ในความมืด มันก็ไม่มีคุณค่าอะไรจริงไหมครับ ในพระวรสารในวันนี้ก็พูดถึงพระเยซูเจ้าได้ทำนายว่าจะมีคนหนึ่งทรยศต่อพระองค์ เราชมน้ำใจของพระเยซูเจ้าจริงๆ ที่พระองค์อดทนเหลือเกินเลือกคนหนึ่งชื่อยูดาสเนี่ย แล้วคนเนี้ยที่พระองค์ก็รู้ว่าหลังจาก3 ปีจะต้องขายพระองค์ในราคาไม่กี่ตังค์ เพื่อให้หนำใจเขาเพื่อจะได้เงินเอาไปใช้แล้วก็ไม่ได้ใช้เพราะว่ารู้สึกตัวว่าตัวเองผิด การที่พระเยซูเจ้าได้อดทนยูดาสอิสคาริโอตจนถึง นาทีสุดท้ายให้เขามาทรยศพระองค์ด้วยการจูบ พระองค์ แล้ว การจูบนั้นก็เป็นสัญญาณให้บรรดาข้าศึกที่มากลางคืนนั้น มา รุมกันจับพระองค์ แล้วก็มัดพระองค์ส่งไปตามสถานที่ของข้าราชการเพื่อจะได้ ขอคำตอบว่าควรจะตายหรือไม่ควรตาย เราดู องค์พระเยซูเจ้า อดทนต่อพวกเราเช่นเดียวกัน ดูมีคนในคุกเยอะไหมเยอะ แต่ละแห่งเนี่ยบอกว่าล้นแล้วล้นแล้วแล้วก็ไม่ใช่คุกของเราอย่างเดียวยังทั่วโลกด้วย ถามว่ามีคนเลวไหมมี แล้วเราเป็นคนเลวด้วยหรือเปล่าก็ต้องตอบว่าใช่ หลายครั้งเราก็ไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่ควร เพราะฉะนั้นการที่ พระเยซูเจ้ามาตายเพื่อพวกเราเนี่ยเราหาสาเหตุดูแล้วก็พบว่า มันเป็นความบาปของพวกเราแต่ละคน ไม่ใช่เฉพาะของชาวยิวที่ฆ่าพระเยซูเจ้า โดยใช้มือทหารเท่านั้นไม่ใช่ยูดาสคนเดียวแต่ยูดาสมีเยอะเหลือเกินในโลกทุกสมัย นะ ก็คือคนที่ยอมทำบาป เพื่อจะได้หนำใจตนเอง นี่ต่างหากที่ ยูดาสบอกกับเราว่า ถ้าเขารู้เรื่องต่างๆเหล่านี้ เขาก็คงจะไม่มาหาวิธีที่จะมาขายพระองค์แต่มันช้าเกินไปแล้วและเขาก็เสียใจเวลาที่ รู้ว่าเงินทองที่ได้มานั้นก็ไม่มีคุณค่าอะไรเพราะขายอาจารย์ของตนเองแล้วก็เสียใจแล้วก็ไปติดชีวิตของตนเองอันนี้ก็เป็นโศกนาฏกรรมในมหาทรมานของพระเยซูเจ้า แต่เรามาดูพระเยซูเจ้ามีความอดทนสูง ขนาดที่ไม่ลงโทษเขาเลย และ3 ปีนั้นพระองค์ไม่เคยใช้คำพูดอะไรที่ทำให้ยูดาส รู้สึกเสียใจ แต่ให้กำลังใจแล้วก็ให้อยู่ด้วยกันทั้งๆที่ยูดาสเองก็ขโมยเงินไปใช้ส่วนตัวไม่น้อย แต่ว่าพระเยซูเจ้านั้นเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา และให้โอกาสแก่ยูดาสเหมือนกับให้โอกาสแก่พวกเราทุกคนพี่น้อง ใครจะเป็นโจร500ใครจะทำบาปอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเขารู้สึกตัว และเขามาขอโทษต่อพระบิดาเจ้าเขาเรียกว่ากลับใจเนี่ยพระบิดาเจ้าบอกว่า สามารถที่จะให้อภัยแก่เขาได้เสมอ ดังนั้นพี่น้อง การที่ พวกเรามารำพึงหน้าทรมานเราก็เห็นพระเยซูเจ้าเห็นผู้ทรยศแล้วก็มาดูตนเองว่าฉันน่ะ ทรยศต่อพระองค์บ้างไหมกี่ครั้ง และฉันรู้สึกอย่างไร นี่เวลาเป็นเวลาที่เขาเรียกเวลาแห่งความรอดขอให้พี่น้องเดินไปกับพระเยซูเจ้า ขอให้พี่น้องได้อดอาหารในช่วงนี้สวดภาวนามากขึ้นและทำบุญให้ทานบ้างเพื่อเป็นการชดเชยใช้โทษบาปของเรา ขอพระบิดาเจ้าประทานพระพรให้พี่น้อง ได้มี โอกาสที่จะเดินไป กับพระบิดาเจ้า ในช่วงนี้ ด้วยการเสียสละ และด้วยความเคารพต่อองค์พระเยซูเจ้าเป็นอย่างมากนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์